กล่าวถึงท้องมาน้อยก่อยพาเทแถลงกล่าว โอ้ยน้อแม่เจ็ดกะสันโอ เอาฟังคำจาที่แม่ตันจำกินหวานบ่มอนความ เมียง โอ้ยน้อแม่โลกนี่บ่อยากพอการออกบวชเป็นสงฆ์นำลงตามภาวินัยยากกะใจหลายด้าน เนี่ยถูกขึ้นวันต้องเพียรพาม บำเพ็ญธรรมหยุดหย่อน น้อแม่น้อการยืนเดินนั่งนอนเพียรสังวรอยู่บ่วางได้เพียรสร้างอยู่บ่เศร้า แม่ แม่เอ้ยแม่เบียดก้อนบวชดีทุกเศร้าหอดยามคำกระสุกใจความมุ่งหมายของมันดาโลกบ่ยินยอมด้วย แนวขันบวยบ่สมน้ำ อย่าไปบ้าง ข้างปากแอง โอ้ยแม่เอ้ยตักลงไปเถิกแต่แม่งองแงงแค่หาน้ำกะบ่มี ลูกนี่บ่หวังเลี้ยมกินกลางอันปานางจะเนื้ออ่อน แม่เอ้ยแม่บุญบ่สมน้ำไตตอนกินบ่เมาคือเพื่อนพองแสนสิย่องกะบ่คือ แม่ แม่สิว่าโลกเด้อบ่ถือทานดอกบุญคุณแม่เป็นน้ำบุญสมภาในบวชสงโลกคงแย่มแม่ แม่เสียตีและลงเสียงจากแสนที่น้อตั้งล้าน เทือง แม่เอ้ยแม่จนเป็นแผลแล้วทาเกลือ ลูกเบาลูกบ่เข่าของ ตุ่มอมผ้าเหลือง หนึ่งเราบ่ทันสะอาดเกียงโลกบ่ขอจักสันดอกแม่เอ้ยหนึ่งพวกที่จันเสือกมาว่าในหลายแต่เขาใส่ หนึ่ง ทำแนวใดบ่สมเยืองเปียกกองเมือง โอ้ยเขาปล่อย แต่ง แม่เอ้ยแม่ว่าบวชมาพอ ยังพากันลวงลำประทำคอที่เพิ่นสอน หนึ่ง ขันแม่นใจบ่ได้ย้อนพวกหัวดอนกนินทางราธนาสมาทานพวกที่จานต้องเรียน ไว้ บวชไปโดนคนเก่าใส่ทำไปในตามหน้าที่ งานทำบุญประเพณีเป็นปีที่ตั้งใหญ่หน่อยคอยถ้าใส่ตั้งแต่จาน หนึ่งปล่อยแม่เอ้ยลูกนี่ขอคัดค้านเนี่ยบ่มันอย่าจองจำต่อแม่เอ้ยท้องมาขอทานน้ำ บวชสงลูกขอไว้ เนี่ยมองใจอย่ามาปอง ให้ถือของ เจ้าอย่าวาง แม่เอ้ยแม่ลูกขอทนทำนาเพียงขยันดอกบอกขานมันดาแก้ว แต่งน้ำ มันดาแก้ว ให้แต่งน้ำน้อย โอ้ยเด้อแม่เด้อ หนึ่ง